ก็ฉันเลือกให้วางหน้าบ้านไง ไม่ทำตามที่สั่งเดี๋ยวพ่อจะโวยให้ถึงหัวหน้าแกเลย
อเล็กซ์นี่ฉันเอง เปิดที
เยเลน่า รอแป๊บ เยเลน่า
ไงปะ
ขอโทษที่ให้รอนะพอดีติดสายสำคัญอยู่ ความลับสุดยอดเลย งานเข้าตรึม งานลืมเลย งานไฟไหม้เข้ามาเพียบ
ชีวิตเติมเต็มไหม
โอ้แง่สิ เติมตลอดอะ เต็มคาราเบล แล้วไงถามงั้นน่ะ แบบว่ามานี่มีอะไรเหรอ
หนูว่าหนูไม่น่าจะปกติ รู้สึกว่างเปล่า ชีวิตมันเลื่อนลอย ไม่มีเป้าหมายอะไรเลย นึกว่าทุ่มให้กับงานแล้วจะเป็นคำตอบซะอีก
เออใจเย็น
นายเป็นใครเนี่ย
ฉัน Bob
ใครส่งคุณมา Bob
ไม่มีหรอก พวกเธอโดนส่งมาเหรอ
ทุกคนที่นี่เคยทำงานเลวร้าย งานใต้ดิน ปล้นแลบรัฐบาล รับจ้างฆ่า
อ่าฮะ แล้ว
ก็มีคนอยากเก็บเรา อะไรวะเนี่ย
เราถูกเลือกจากความเชื่อ ว่าโลกมีคนดี แล้วก็คนชั่ว
แผนว่าไง
งานนี้มีเละแน่
แต่สุดท้ายก็ตาสว่าง ว่ามีแต่คนชั่ว กับคนที่ชั่วกว่า ไม่มีคนดี ดูเธอสิ น่ารักน่าเอ็นดู
อย่าห่วงคันนี้เหล็กไหล
เหล็กไหลไงยิ่งเข้าวะเนี่ย
มันไหลไปไหนไม่รู้
นั่น Bucky
เราซวยแล้ว